If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมไอตีปาจอยนะครับผมอยู่กับ
ไปไปเรียกพ่อแม่มา
เอ ดี เอ็ม เกมค่าย พี จี สล็อตกันอีกเช่นเคย มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มแกรนด์แจ็คพอตเขาแจกเกมอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงเวลานี้นะก็อยู่กับช่วงนี้เลยช่วงแรกนะครับผมเปิดซิงกันเลยนะครับ สามถึงห้าทุ่มเกมรถกับเกมใหม่นะครับผม เพอร์ซิอุสนั่นเองกับเกมรถแรงแซงทางโค้งรถไล่นะครับผมรถไล่อะพี่น้อง <laughs> รถไล่อะลูกไปเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าเกมรถเกมใหม่ที่เริ่มจะเก่า <laughs> แต่ว่ามันแตกโหดครับเกมนี้แจกคูณโหดเป็นว่าเล่น ก็ไม่นำหนุนให้เล่นตามนะคลิปนี้ดูว่าความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชม มาพกมาหนึ่งร้อยนะครับผม เรามาดูกันว่ามันจะแตกหรือเปล่าเรามาล้างกระดานด้วย bet สองเลยแล้วกันนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเปิดมาก็แปลกๆนะท่านผู้ชม ฮึบ ชึบ ที่กูเงียบไม่ใช่อะไรกูสั่งแก๊ปอยู่นะเหนื่อยข้าวเหลือเกินไปต่อต่อเลียวเหลือเกินกูเฮ้ยใจเย็นดินี่กูหมุนอยู่นานแล้วเพื่อนนะขนาดแบบมือหนึ่งหมุนมือหนึ่งสั่งแก๊ปนะจังหวะนี้ขึ้นฟรีไปดังแฟ้วกันเลย bet สองนะครับผมมาดูว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าอุ้ยคูณแปดมาเลยวะเอาเรื่องเปิดมาก็แบบโอ้โห my god โอ้ my god กันแล้วนะท่านผู้ชมจ่ายจังหวะนี้โอ้คูณสิบสามไปแล้วว้ายว้ายว้ายมาสักนิดสักหน่อยอุ้ยคูณแปดมาครับผมโผล่มาติดปัจแจติดปัจแจแล้วยังไงติดเจติดเจแล้วยังไงติดติดติดอะไรต่อติดล้อแม็กเลยนะครับผมคูณยี่สิบสามไปเออสวย bet สองบาทติดไปโอ้โหอย่างโหดเลยครับผมร้อยห้าสิบมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเพื่อนเริ่มมาแล้วเพื่อนโอ้โหเก้าห้าเต็มถังเลยเสียน้องสาวเอาดีครับผมเอาดีครับผมตอนนี้อยู่ที่คูณยี่สิบสามแล้วกันคือมาทุกดอกแตกทุกดอกแล้วกันจังหวะนี้ละกันละกันลูกโก้พาไปหนึ่งทีจังหวะนี้ อ หน้าสั่นไปดิเพื่อน อุ้ยคูณยี่สิบเก้าเอาเรื่อง แป๊บนึงคันหูเหลือเกินกู ใส่หูฟังแล้วมันแบบ กระหึ่มนะเสียงรถดังแคววเลยมึงดูดิ แววไปครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดอกนี้โอ้ my god ฟรีแรกเรานะครับประเดิมได้สวยงามพระรามแปดพระรามเก้ากันเลย ชาติไปลูกชาติไปลูกชาติไปลูกไอ้ปัจแจช่องเดียวไม่ให้กูด้วยนะ bet ห้าบาทกันต่อเลยเพื่อน ปัว ปัวพระลูกปัวพระ ขอแตกแบบ แบบยังไงอะแบบแตกโคตรเหมือนโกดหมีอะเพื่อนนะ ดอกเดียวขอ สิบเค เลิก สิบเค เลิกเลย สัญญา มาสิบบาทกันโชะเข้าไปติดเฉยปัจแจมาเพื่อนเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดแล้วยังไงต่อคูณเจ็ดไปหนึ่งทีมาแล้วท่านผู้ชมทุกท่านจ้ามาแล้วเว้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วก็มีเหลือง มีเหลืองหรือไม่มีเหลืองหรือไม่โป๊ะเข้าไปหนึ่งโอ้โหรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์มาสองรอบติดกันเลยนะเมื่อกี้แต่ไม่ได้คำนวณ โอ้โอ้ยโอ้ย bet สามสิบไป ยอดให้ติดนะครับผมยอดกันให้ติด bet สามสิบนี้ขอเหอะขอเหอะดอกเดียวเพราะมันแข็งอยู่ประมาณสิบกว่าหมุนแล้วไหม ติดเจว่ะ อืม ตอนนี้แล้วครับผมเรามีห้าร้อยนะหยอดได้อยู่ ยังแบบยังถูกถ่ายได้แต่ไม่ติดคำนวณเลยว่ะ อุ้ยเออมาครับผม โอ้ยติดคูณห้าด้วยท่านผู้ชม bet อาไปสามสิบนะผมยอดเมื่อกี้ติดหกร้อยแล้วก็ได้คูณไปอีก สามพันสองร้อย เอาดินี่แหละครับผมชาบฉวยและฉวยชาบกันเลยเดี๋ยวยัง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 ไม่ซื้อยังไม่ซื้อกดผิดกดผิด ก็เท่ากับฟรีพันห้าเลยนะถ้าเราติดฟรีสปินอีกสักทีหนึ่ง ถ้าเกิดเราซื้อฟรีพันห้ากันเลย โฟโชช้าลูกโชช้าลูก ขอแบบแตกโคตรโคตรสักดอกนะแตกนอกก็ได้ขึ้นฟรีก็ดี bet สามสิบต่อกันยาวๆไปหรือจะให้ยอด bet ร้อยดีท่านผู้ชม <laughs> bet ร้อยนี่คือแตกโหดจัดเลยนะผมแต่เหมือนเกมโน้นนี่กิเลน ไปร้อยทีเผลอทีเผลออีกหนึ่งนะครับติดเจบอกเคเจบอกเคปาแจมาเพื่อนปาแจจงออกมาเพื่อนเออ พัดนั้นแหละครับโอ้ยติดเคอีกเก้าร้อยติดโอ้โหลูกคิวลูกคิวแล้วยังไงต่อติดคูณสิบ หมื่นหนึ่งพอดีสิครับแบบนี้โอ้เอาเรื่องว่ะเพื่อน โอ้โห มาแบบไม่ให้ส้มไม่เสี่ยงกันเลยนะครับมาจ้าเอเบบีกันเลยนะครับหมื่นสองร้อยห้าสิบ เรียบร้อยและร้อยเรียบถึงเป้าหมายเราแล้วหมื่นสามนะครับเกินมา สามพัน ด้วยซ้ำ ยอด bet ร้อยติดเฉยแตกนอกนะครับผมคูณสิบทีเดียวหน้าสั่นกันไปเลย ก็เป็นว่านะครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่กด sub ก็ไปกด sub กดอะไรให้เฮียหน่อยนะครับช่องนี้ร้างเหลือเกินในเฮียเอ่ยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอชมนะครับผม ก็ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชุบชุบ